BCH
ครับ
กับจุฬารัตน์
อือหือ
เห็นว่าตีปีกลุ้นข่าวดี
ครับ
มันข่าวเรื่องอะไรฮะ
ก็ข่าวเรื่องเกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานนะครับ ล่าสุดนะครับกระทรวงแรงงานเขามีการเตรียมเสนอร่างกฎหมาย ในแง่ของการปรับขึ้นเพดานเงินสมทบสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับ แบบขั้นบันได ซึ่งผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสามเนี่ยจะต้องมีการจ่ายประกันสังคมเพิ่มขึ้นนะฮะจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน คือไอ้ตัวนี้ครับคือเขาจะมีการขยายเพดานในแง่ของการจัดเก็บเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ซึ่งก็ถ้าตามร่างกฎหมายหรือว่ากฎของ กฎหมายของทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะแบ่งไปสามระยะ ก็คือว่าระยะที่หนึ่งเนี่ยคือตั้งแต่มกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกเก้า เนี่ยเพดานจะอยู่ที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับระยะที่สองนะครับก็ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปี สองพันเจ็ดสิบ ไปถึงนู่นเลยฮะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันเจ็ดสิบสอง อันนี้เพดานจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และก็ระยะที่สาม หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นไปเพดานจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ บาทต่อเดือน อันนี้ก็คือเพดานอย่างที่เราได้เห็นกันอยู่ประกันตัวประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็คือพวกเราเราเนี่ยฮะปกติเราจ่ายแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคุณพาแต่ในแง่ของกฎกระทรวงของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะมีการขยายกรอบขึ้นไปให้สูงสุดเนี่ย
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นจากประเด็นตรงนี้ฮะก็เลยจับมาผูกโยงกับกลุ่มที่แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีการส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมมากขึ้น กองทุนประกันสังคมมีเงินมากขึ้น ในแง่ของการใช้จ่ายหรือว่าการให้ค่าใช้จ่ายต่อหัวของผู้ประกันตนเนี่ยก็จะมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มโรงพยาบาลที่ผูกกับประกันสังคมก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโดยสรุป เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ถูกมองไปถึงสองหุ้นที่มีฐานลูกค้าประกันสังคมสูงสุด บริษัทแรกก็คือตัวของบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือว่า BCH สอง ก็คือจุฬารัตน์ โรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดมหาชนหรือว่า ซี จี เอส ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาถือว่ามีฐานลูกค้าประกันสังคมสูง ตรงนี้ก็หากว่ากฎหมายนี้ผ่านก็แน่นอนแหละครับก็เป็นปัจจัยเชิงบวกทั้งตัวของ BCH แล้วก็ CHG นะครับที่จะได้เงินที่ ชดเชยเข้าในแง่ของชดเชยต่อหัวเนี่ยเข้ามามากขึ้น อันนี้ก็เป็นมันเป็นมันเป็นระดับนะครับว่าเมื่อเราเราท่านท่านทั้งหลายแหล่เนี่ยจ่ายเงินสมทบมากขึ้น สิ่งที่
อืม
ประกันสังคมต้องให้เราก็คือค่าใช้จ่ายต่อหัวเวลาเราไปใช้รักษาพยาบาลเนี่ยมันจะมากขึ้นตาม ซึ่งมันก็ต่อยอดไปถึงโรงพยาบาลที่เขารับประกันสังคมเขาก็จะได้รายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับนะฮะ
อ้าวก็ผมว่าสสำหรับผมนะ
อ่าฮะ
ไม่มายที่ต้องจ่ายเพิ่ม
อ่าไม่มาที่จองจ่ายเพิ่ม
เอาละหลายท่านอาจจะมีประเด็น
อือฮึ ครับ
ว่าเอ๊ะเงินเดือนเราก็เท่านี้ต้องไปจ่ายประกันสังคมเพิ่ม
อืม
อ่ะแต่นั่นคือคุณภาพชีวิตของท่าน
ครับ อืมอืมครับ
นะฮะแต่ขออย่างเดียวจริงๆการให้บริการของสถานพยาบาลเนี่ย
อ่าครับ อือหือ
นะสำหรับ ผู้ป่วย ประกันสังคม
ครับ
หรือที่เรียกกันว่าผู้ประกันตนเนี่ย
อือฮึ
ช่วยทรีตเขาดีๆหน่อย
อืม อา
ใช่ไหมพูดจากับเขาก็อย่าไปกระโชกโฮกฮาก
ครับ อือฮึ
นะเขาก็คือคนไข้คือผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
ต้องมาขอรับการรักษาจากสถานพยาบาลนั้นๆฉะนั้นช่วยพูดจากับเขาดีๆหน่อย
อืม อืม
ทั้งพยาบาลและหมอ
อืม ๆ ๆครับ
นะ ทำไมอ่ะใช้สิทธิ์ประกันสังคม
อะฮะ ครับ
เป็นผู้ประกันตนก็จ่ายอยู่ทุกเดือน
อาใช่
ทำไมจะ ต้องมาดูหมิ่นดูแคลน
อือ ๆ ๆ ๆๆ
นะพูดจาก็กระโชกโคกฮากพูดจาแบบรีบ
ครับ อา ๆ ๆ ใช่ ๆ
ๆนะแล้วให้คำปรึกษาไปนั่งรอเป็นชั่วโมง
อืม
เจอหน้ากันนี่เหมือน
<chuckles>
คือ
ครับ
จะรีบ
<chuckles>
ลาจากกันไปโดยเร็วทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็
เออ
ไหนๆรอเป็นชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาให้มันเข้าใจว่าไอ้ที่ป่วยเนี่ยป่วยเป็นอะไรและแนวทางการรักษาจะเป็นอย่างไรใช่ไหม
อืม อา ๆ ใช่ ๆ ๆ มันควรจะเป็นอย่างนั้นไง
ไม่รู้จะรีบร้อนไปไหนเข้าใจว่าผู้ป่วยเยอะแต่
เออๆ ครับ อือฮึ
ทุกคนก็ควรจะได้รับสิทธิ์เท่ากันใช่หรือไม่
อืม
ผมว่าขยับขึ้นไปเลยประกันสังคมเนี้ย
อืม ๆ ๆใช่
แล้วทำให้มันดี
ครับ
อยู่ยาก็ให้มันเหมาะสมให้มันสอดคล้องกับ
อือฮึ
โรคภัยที่เป็นอยู่ซะหน่อย
อา
ใช่ไหมฮะ
ๆ ๆใช่ ๆ
หลายโรงพยาบาลนะ
อือฮึ
แหม
ครับ
ว่าจะไม่พูด
ครับ
แต่หลายโรงพยาบาลนี่ถึงขั้นเปิดตึกใหม่
อือฮึ
แยกชั้นให้มันชัดเจน
อือฮึ
มีทั้งตึกใหม่มีทั้งแยกชั้นนะ
อะฮะ
ว่าชั้นนี้ตึกนี้
ครับ
สำหรับผู้ประกันตน
อืม
อันนั้นนะคือการแบ่งแยก
อืม อือ ๆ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 ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วมันก็ทำให้เกิดความแตกต่างทำให้เกิดความไม่เท่าเทียม
อา อา ๆ ๆ ๆใช่
ในสังคม
ครับ
แล้วมันจะทำไมมันจะต้องทำให้ไอ้บรรยากาศของ
<chuckles>
ส่วนที่ให้บริการกับผู้ประกันตน
อือฮึ
มันต้องดูเหมือนเป็นพื้นที่แออัด
อา ใช่
ทำไมมันต้องทำให้ดูเหมือนว่ามันมีการแยกชั้นวรรณะกันชัดเจน
อือฮึ
เฮ้ยการรักษาพยาบาลนี่มันต้องเท่าเทียม
อา ๆ ๆ ใช่ ๆ ไม่ใช่ว่า เอ๊ ประกันสังคมไปอยู่ตึกเก่านะ ตึกใหม่ให้บริการผู้ป่วยคนอื่นเขาไปเสีย นะครับ อา ประมาณนั้นนะครับ
ทีนี้พอบอกสองหุ้น BCH และ CHG
ครับ
นะฮะก็น่าจะเป็นสองเจ้าหลักที่
อือฮึ ครับ
เอ่อเรียกได้ว่ามี สัดส่วน
ครับ
รายได้ที่มาจากผู้ประกันตนตรงนี้ค่อนข้างจะสูง ในส่วนของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์เฉลิมหาญพานิช ซี อี โอ ของ Bangkok Chain Hospital
ครับ
ก็ได้เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าว นะฮะว่าการที่มีการเสนอให้เก็บเงินเข้ากองทุนประกันสังคมในอัตราที่สูงขึ้นเนี่ยตนก็มองว่าสมเหตุสมผล ซึ่งแนวทางนี้เนี่ยมีแผนที่จะดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้มีการหยิบจับมาดำเนินการอย่างจริงจังสักที โดยที่ผ่านมานั้น ก็เฉลี่ยจะเก็บอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ภายใต้ฐานเงินเดือนก้อนใหญ่
อือฮึ
ที่สุดนะฮะที่
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นก็เลยเป็นที่มาของตัวเลข เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อืม
แต่ในปัจจุบันเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำได้มีการปรับ สูงขึ้นฉะนั้นเพดานตรงนี้ก็ต้องมีการขยายให้มันสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อือฮึ
BCH ปัจจุบันนี้มีฐานผู้ประกันตนนะ
ครับ
สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อือฮึ
มีมากกว่าหนึ่งล้านราย
อือฮึ
จากโควต้าทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น
โอ้โฮเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่สุประชัย
โอ้โฮ
ก็ดีนะ
ครับ
ให้ข้อมูลมาแบบนี้หมอเหลิมก็ดูแลลูกค้าผู้ประกันตนเนี่ยให้มันเท่าเทียม
อืม อือฮึ ครับ
กับคนไข้
อือฮึ
ประเภทอื่นๆประเภทอื่นๆอาจจะใช้เงินส่วนตัวอาจจะมีประกันสุขภาพ นะฮะแต่ดูแลให้เท่าเทียมแล้วกันหมอเหลิมเจ้าใหญ่ที่สุดใช่ไหม
ครับเจ้าใหญ่ <chuckles> Market Share
อย่าให้รู้นะว่ามีการดูถูกดูแคลน
อา อา
ผู้ประกันตน
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอกัน
เออนะครับ <chuckles> นะครับสำหรับตัวของประเด็นตัวนี้ฮะแต่อย่างไรก็ตามต้องรอนิดหนึ่งครับอันนี้คือประเด็นที่กระทรวงแรงงานเขาเตรียมเสนอนะเดี๋ยวก็ลองดูแล้วว่าหนึ่งกฎหมายนี้จะมีผลอย่างไรบังคับใช้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับ